เดี๋ยวเรามาดูล่าสุดก่อนนะเรื่องดิไอคอนก่อนนะเพราะว่าอันนี้ก็ตื่นตกใจมากนะรูปพร้อมเนาะ คุณเจบอกพี่โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ช่วยปรับไอ้แมวให้ออกไปจากชีวิตคนไทยด้วยคือการที่เขาจะพบคุณอันวาอิบราฮิมเนี่ยนะแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นพบในเมืองไทยแล้วแสดงว่าศาลไม่อนุญาตให้ออกแม้แต่
ไม่อนุญาตใช่ ข้ามฝั่งอืม
ตีนที่จะออกไปนิดเดียวอ่ะยังไม่ได้จำได้ไหมตอนที่เขาอยู่เชียงใหม่ที่จะไปพบชาติพันธุ์อ่ะ
อืม
ยังออกไม่ได้เลย
ใช่
แสดงว่าศาลไม่อนุญาตคุณทักษิณออกนอกประเทศทั้งสิ้น
แล้วก็เมื่อวานนั้นนั่งคุยกันว่าการที่ อันวาเนี่ยตั้งเป็น
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนในปีหน้าเนี่ยนะ
ทำไมอันวาโง่เหรอก็มี
มันน่าจะมีประเด็นไม่ใช่ว่าอันวาอยากจะตั้งอย่างเดียวด้วยนะมีพรรคพวกมีทีมงานทักษิณไปล่องใช้กระบวนการล็อบบี้เพราะว่าเผื่อจะได้หาช่องทางเขาอ้างออกไปต่างประเทศได้ด้วย อืม นะคือ
คือหนึ่งอันวาก็สารแหน่
อืม
อันวาเองก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าฝ่ายค้านก็ถล่มอันวาเละ
อืม
ในสภาที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยฝ่ายค้านถล่มอันวาเละถามว่าคนทั้งมาเลเซียเนี่ยไม่มีใครฉลาดพอที่จะเป็นที่ปรึกษาของประธาน
อืม
การจัดการประชุมอาเซียนซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
แต่มึงไปเอาแบบพ่อของนายกประเทศกรุงเทพอ่ะแล้วพ่อมันมีคดีอันนี้ที่เขาพูดกันนะมีคดีทุจริตคอร์รัปชันคล้ายๆกับนาจิบลาซัก
อ่า อืม
ไปเข้ามาได้ยังไงตอนนี้อันวาโดนถล่มเละ
และที่สำคัญพี่ปอมจำได้ไหมลูกน้องทักษิณไปพังการประชุมอาเซียน
ใช
ที่พัท่ยาปี 52สมัยนายกอภิสิทธิ์
ใช่ ใช่ซึ่งอันนั้นก็เหี้ยมาก
เออแล้วจะให้มาเป็นที่ปรึกษาอาเซียนได้ยังไงอ่ะ
ขออนุญาตกล่าวนะคะ ใช่ขออนุญาตกล่าวเลยนะคะเหี้ยที่สุด ทุกคนช่วยเขียนคำว่าเหี้ยที่สุดมาหน่อยค่ะ มันเลวระยำมากนะแต่สั้นๆแล้วคือสรุปสั้นๆในพฤติกรรมวันนั้นที่ประชุมการประชุม ถล่มการประชุมอาเซียนอ่ะวันนั้นเนี่ย คือบางท่านเนี่ยเป็นแขกพระราชคันตุกะนะแต่มันคืออย่างไรก็ตามมันทำลายประเทศเราหมดเลย
อืม ครับ ย่อยยับเลยอืม
แต่วันนี้มึงแม่งแบบลูกสาวมาเป็นนายกอะไรก็ดีอะไรก็ทำนู่นนั่นนี่คือเหี้ยที่สุด พี่บองพูดเลยไม่มีคำไหนที่จะแบบไม่ต้องมาเอี้ยไม่ต้องเชี่ยเหี้ยคือเหี้ย เฮ้ยเราอยู่โลกออนไลน์แล้วเราต้องตรงไปตรงมาเว้ย ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบ สบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680